รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนมาทีแรกเนี่ย ทั้งปวดทั้งเสียว เสียวลงขายันปลายเท้าเลย พอรักษาได้สัก3เที่ยว รู้สึกว่าดีขึ้น ดีแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไอ้อาการปวดนั้นที่เสียวนั้นก็ค่อยๆหายไปทีละน้อยละน้อย จนถึงวันนี้ถึง รู้สึกว่าดีมาก เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ถ้าใครเป็นกระดูกทับเส้นเนี่ย เชิญเลยค่ะ หัวเข่าก็ได้ ให้คุณหมอทำเนี่ยจะหายปวด ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะว่ามันจะหายไปได้ยังไง ลองตรงว่าไม่น่าไม่เชื่อ แต่ก็จะลอง ว่าจะจริงไหม เพราะลองมาหลายที่แล้วมันไม่ได้ผล ก็เลยมาลองที่นี่ ไม่ได้รู้จักจากใครเลย มาด้วยตัวเองดูใน YouTube เห็นหน้าหมอ โอ้ หมอคนนี้พูดจาดี ไม่จิ้ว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 ไปหมดพูด ลองไปดูสิว่าจะได้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ได้ผลนะคะ ได้ผล ก็ใครเป็นก็ขอเชิญนะคะ เชิญ ก่อนหน้าก็รักษาในการนวดแผนโบราณ แล้วก็ไปฝังเข็ม ฝังเข็มเล็ก เข็มที่ใช้ไฟฟ้าน่ะ แล้วก็ไป อะไรอีก กายภาพบำบัด ในการ ไอ้นั่นน่ะยืดหลัง แล้วก็ไป ก็ไม่ดีขึ้น ก็เลยต้องไป ทำไอ้เข้าอุโมงค์ เอ็กซเรย์ก่อน แล้วก็ไปเข้าอุโมงค์ ได้เห็นชัดว่าเป็นกระดูกทับเส้น แน่นอน นี่ก็เลยรักษาไงก็ไม่หาย หมอจะให้ผ่า หมอก็ไม่ยอมผ่า บอกเดี๋ยวมา ลองหมอซันก่อน แต่หมอซันไม่หายค่อยผ่า แต่ก็ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้ว ไอ้ที่เคยปวดเคยเสียวหายหมดเลยค่ะ แก่แล้วนะคะ ก็กลัวจะว่าบ่าไปแล้วเนี่ย กลัวมันจะเดินไม่ได้ แล้วจะต้องเป็นภาระกับลูกหลานที่ต้องมานอนติดเตียง ไอ้เราก็เขาก็ไปทำงานเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นภาระ กันว่าลองเสี่ยงอย่างอื่นดูก่อน ถ้ามันคือว่าจะผ่าตัดนี่คือ สุดท้ายที่จะผ่าตัด ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็คงต้องผ่า แต่ต้องยอมเสี่ยง แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ก็พอคิดจะคิดว่ายังไม่ผ่าดีกว่า ลองหมอซันก่อนนะคะ ต้องกลัวว่าไม่หายนะคะ ต้องเขาบอกว่าเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นแหละค่ะ ไม่ใช่ราคานะคะ ครั้งละครั้งกี่ครั้ง10ครั้ง5ครั้งอะไรแบบเนี้ย เขาหมอซันก็จะกำหนดให้ แล้วก็จะดีขึ้นค่ะ จะไปตลาดได้เนาะ ทีแรกนะไปไหนไม่ได้เลย หิ้วน้ำก็ไม่ได้ ได้แค่ประมาณสักกิโลนึงก็ถือไม่ไหวแล้ว น้ำข้างนึงเนี่ยนะ ทำไม่ไหวแล้ว ต่อมานั่นหมอซันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น ตอนเนี้ย 2-3 โลหิ้วได้แล้ว ไปตลาดได้
นอนหลับไหม
นอนหลับดี รดน้ำผักได้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ไปเผาศพได้แล้วนะ <laughs> ไปงานได้แล้ว งานแต่งงานบวชงานศพไปได้แล้ว เมื่อก่อนไม่ไปเลย ประมาณสัก จะพอปีแล้วมั้งที่ไม่ได้ไปงานเนี่ยตอนหลังมันรักษาที่นี่พอไปได้ เขาก็ดีนะคนอื่นเขาก็เห็นว่าเราเดินดี ตอนแรกเขาว่าเราเนี่ยเดินแย่มาก ทีแรกเลยนะ แย่มาก รู้ก็รู้ตัวมันไม่ไปขามันไม่ก้าวอ่ะ ขาก้าวมันออกเดี๋ยวนี้เดินได้ไกล หมอดีมากค่ะ หมอใจดีมากค่ะ ใส่ใจดีมากเลย ใครได้มาเจอหมอซันก็จะบอกว่า เจอหมอซันหายปวด